Fast and Furious ครับ กรณีวันนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าวินดีเซลอยู่ๆก็พูดขึ้นมาเฉยเลยครับว่า Fast and Furious ตอนนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Avengers Endgame ครับ แกบอกอย่างนี้ในการให้สัมภาษณ์ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเริ่มต้นในการโปรโมทหนังเรื่อง Fast and Furious ภาคที่ เก้า หรือว่า F ไนน์ เรื่องนี้วินดีเซลพูดมาหลายครั้งแล้วครับ กับเรื่องที่ Fast and Furious จะมีทั้งหมด สิบ ภาคเนี่ย เจ้าตัวเล่าซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับว่าไอ้กรณี Fast and Furious มี สิบ ภาคเนี่ย เป็นเรื่องที่ผมคุยกับพาโบล แกชอบเรียกพอลวอลเกอร์ว่าพาโบลฮะ แกคุยกับ แกบอกว่าแกคุยกับพอลวอลเกอร์เนี่ย ตอนช่วงประมาณปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ซึ่งตอนนั้นหนัง Fast อยู่ที่ภาค ห้า ภาค หก นะครับ สองคนนี้สนิทกันมากเพราะว่าเล่น Fast and Furious แล้วก็ประสบความสำเร็จมาด้วยกันนะครับ เขาคุยกันว่า เฮ้ย นาย เราว่าหนังอ่ะมี สิบ ภาคเลยดีไหมเขาคุยกันประมาณนี้ครับ แล้วก็วินดีเซลยอมรับว่าตอนคุยกับพอลวอลเกอร์เมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้ว สิบ ปี สิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ย แกก็ยังไม่ชัวร์ฮะว่ามันจะเป็นไปได้เหรอวะว่าว่า Fast and Furious มันจะมี สิบ ภาคแล้วมันจะออกมาในลักษณะไหน แต่วินดีเซลพูดณวันนี้ครับ ณวันที่หนังถึงภาคที่ เก้า แล้วเนี่ยว่าตัวแกเองรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้เป็นไปได้สำหรับหนัง Fast and Furious ตอนที่แกไปร่วมงานกับ Marvel Cinematic Universe กับ Marvel Studio แกไปพากย์เสียงเป็นตัวละคร Groot นะครับ I am Groot นั่นน่ะให้กับ Marvel Cinematic Universe ซึ่งพอแกมองไปในจักรวาล Marvel เนี่ยที่เริ่มต้นในปี สองพันแปด เนี่ย แล้วก็กว่าจะมี Guardians of the Galaxy ก็หลายปีแล้ว Marvel ก็อยู่กันมาเป็น สิบ ปีถูกไหมครับ แล้วก็มีหนังหลายภาคมากเลยหลายเรื่องมากเลย แล้วที่สำคัญก็คือสุดท้ายพอแกเห็นว่า เฮ้ย ถ้าหนังภาคสุดท้ายอ่ะ เนื้อเรื่องมันเยอะพออ่ะเราทำเป็นแบบ เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดสอง ได้นี่หว่า คือจริงๆนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ หนังหลายเรื่องทำครับ Hunger Games ก็ทำ Harry Potter ก็ทำ กระทั่งบุปผาราตรียังทำเลยครับ แต่วินดีเซลบอกว่าณวันที่แกรู้สึกว่า เฮ้ย Fast and Furious ต้องใช้สูตรนี้ คือตรงที่แกเห็น Avengers Infinity War แตกกลายเป็น Avengers Infinity War กับ Avengers Endgame ครับ แกบอกว่าตอนนั้นแหละทำให้แกรู้สึกว่า เอ้ย ถ้า Fast and Furious ภาคที่ เก้า ของเราเนี่ย มันมีเนื้อหามากขึ้นเนี่ย เราก็ทำเป็น Fast เก้า แล้วไปต่อ Fast สิบ ได้ นี่แหละครับ คือจุดที่วินดีเซลบอกว่ามันคือแรงบันดาลใจที่ส่งต่อมาจากหนังชุด Avengers ของ Marvel Cinematic Universe ส่งต่อมาถึงหนัง Fast and Furious แต่อันเนี้ยสารอันนี้ของวินดีเซลที่ให้สัมภาษณ์ออกมามันบอกอะไรกับเรารู้ไหมครับ มันบอกกับเราว่า Fast and Furious ภาคที่ เก้า ไอ้ F ไนน์ ที่เรากำลังจะได้ดูกันภายในไม่กี่เดือนนี้เนี่ย ไม่จบ คำว่าไม่จบคืออะไร คำว่าไม่จบก็คือคุณได้ดู Hunger Games ใช่ไหมครับ Mockingjay Part วัน อย่างนั้นน่ะ คือ ฮะ จบแล้วเหรอวะ อย่างนั้นนะครับ แล้วก็ค้างพอสมควร แล้วก็จะไปต่อภาคหน้าอะไรก็ไม่รู้อีก Harry Potter ก็เหมือนกัน การแบ่งตอนจบเป็นสองตอน Avengers ชัดสุด ดีดโป๊ะหายครึ่งโลกแม่งจบเลย ฮะผมว่า Fast and Furious เก้า จะจบแบบนั้นครับ เออค้างค้างค้างมากๆ ค้างมากๆ แล้วก็จะให้เราได้เราได้ดูบทสรุปของหนังชุด Fast and Furious ตอนภาคที่ สิบ อาจจะค้างหนักกระทั่งว่า Brian O'Connor โผล่ออกมานะครับ ผมว่านะ อาจจะค้างหนักขนาดนั้นนะฮะ หรือโดมินิกโทเรโตตายหาตรงนั้นเลยอย่างเงี้ยเอออาจจะค้างหนักขนาดนั้น หรือหรือหรือจอห์นซีน่าลอกออกมาแล้วเป็นเดอะร็อกอยู่ข้างในอย่างเงี้ย คือจอห์นซีน่าบอก ตัวจริงของฉันก็คือเหมือนไออีธานฮันนะครับ ตัวจริงของฉันก็คือลอกมาเป็นเดอะร็อกอยู่ข้างใน แล้วก็คิดว่านี่คือหน้าจริงเหรอจริง ๆ แล้วกลายเป็นเจสันสเตทแฮมอยู่ข้างในอีกรอบนึงเนี่ยแล้วไม่ใช่แล้วเป็นเฮเลนมิเรนอยู่ข้างในอย่างเงี้ยไม่ได้เว้ยแบบนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอารอดูก็แล้วกันสำหรับ Fast and Furious ภาคที่ เก้า กับ สิบ ที่จะกลายเป็นภาคจบของหนังชุด Fast and Furious ครับ แต่ยิ่งกว่าเรื่องนี้อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนตามติดหนังชุด Fast and Furious แล้วก็ถามกันมาโดยตลอดนะครับว่าตกลงไอ้เรื่องหนัง Fast and Furious จะไปอวกาศเนี่ยจริงใช่ไหมเพราะมันหลุดมา สอง คนแล้วนะ มันหลุดมาทั้งมิเชลโรดริเกสเออมิเชลโรดริเกสก็พูดลูดาคริสเออลูดาคริสทั้งลูดาคริสแล้วก็มิเชลโรดริเกสเนี่ยก็พูดว่าใช่ไปอวกาศ อุ้ยคุณรู้แล้วกันเหรออะไรแบบเนี้ยเออทำเป็นหลุดหลุดกันน่ะเขาก็เลยมาถามต้นตอเลยครับ ทั้งเป็นโปรดิวเซอร์เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเนี่ย คุณวินดีเซลอ่ะเขาก็เลยมาถามคุณวินดีเซลครับ ในการให้สัมภาษณ์ครั้งเดียวกันนี่แหละครับว่า เออตกลงแล้วเออเฮียครับ ไอเรื่อง Fast and Furious จะไปอวกาศเนี่ย จริงหรือไม่ฮะ หรือว่าแค่สร้างกระแสครับ หรือจะไปจริง ๆ คือหลุดกันมา สอง คนแล้วเนี่ย ไปจริง ๆ แล้วใช่ไหมครับ วินดีเซลตอบแบบค่อนข้างจะเลี่ยงๆครับ แกบอกว่าเราจะไม่ spoil เรื่องนี้กันตอนนี้นะครับ เราจะพูดเรื่องอื่นกันก่อนนะครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ย แกก็เท้าไปถึงจัสตินลินครับ แกบอกว่าจัสตินลินผู้กำกับเนี่ย เป็นผู้กำกับที่ thinking out of the box มากๆนะ เป็นคนคิดนอกกรอบมากๆอะนะ ซึ่งผมจะไม่บังคับให้เขาคิดว่าจะต้องเล่าเรื่องไปในทิศทางไหน เพราะเราเชื่อว่าจัสตินลินจะทำทุกอย่างที่มันเหมาะกับเรื่องราวของ Fast and Furious แน่นอน ไม่ได้ปฏิเสธแล้วก็ไม่ได้บอก confirm อะไรทั้งสิ้นครับว่า Fast and Furious จะไปอวกาศหรือไม่นะครับ เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนต้องแบบว่า รูดซิปปากให้สนิทที่สุด อย่าได้อะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เออ มันอาจจะจบตรงนั้นก็ได้ คือเป็นโดมินิกโทเรโตแล้วจะตามผู้ร้ายผู้ร้ายอาจจะขึ้นยานอวกาศ แล้วก็ไปอยู่สถานีอวกาศ Let's go to space เนี่ยแล้วก็จบโลโก้ Fast ขึ้นตุ้ม เนี่ยเออ แล้วก็มีไบรอันโอคอนเนอร์รออยู่บนอวกาศ คือจริง ๆ แล้วไม่ได้ตาย โดนจับขึ้นไป ขังไว้บนกระสวยอยู่บนอวกาศ เหมือนเดเดจิมา <laughs> ไปอะไปได้ผมผมเชื่ออย่างนี้ละ Fast and Furious อะไปไปได้ เพราะผมผมเคยบอกหลายคนแล้วครับว่า เออผมมาคลิกแล้วก็รู้สึกว่าตรรกะเนี่ยไม่เวอร์เลยแม้แต่นิดเดียวตอนที่คิดถึงหนังเรื่อง Armageddon คือถ้าไอ้พวกไอ้บ้าบรูซวิลลิสกับไอ้สตีฟบูเชมี่เนี่ย เป็นทีมที่จะไปกู้โลกด้วยการขึ้นไปบนดาวอากาศแล้วไปเจาะไอ้ดาวหางอะ ได้เนี่ย ผมว่าโดมินิกเทเรโตไปได้ไม่มีอะไรแปลกเลยฮะ ไปได้เช่นเดียวกันอ้าวรอดูครับ รอดูและนี่คือข่าวคราวความคืบหน้าเกี่ยวกับหนังชุด Fast and Furious แล้วก็ประเด็นที่วินดีเซลออกมาให้สัมภาษณ์เท่าที่เขาพูดออกมาครับ